ทองคำกันหน่อยค่ะ หยุดยาวกันไป สี่ วันวันนี้กลับมาเนี่ยสถานการณ์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง พูดคุยอัปเดตกันกับคุณเบญจมามาอินนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG อยู่ในสายแล้วคุณเบนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
หยุดยาวกันไป สี่ วันวันนี้กลับมานะคะ เริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์กันใหม่เป็นยังไงบ้างสำหรับทองคำมีอะไรอัปเดตมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะคุณเบน
เอ่อเรียกได้ว่าจันทร์อังคารที่ผ่านมาทองคำเคลื่อนไหวหวือหวามากๆนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ขึ้นแรงแล้วก็ลงแรงมาพร้อมๆกันค่ะมีทั้งปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ปัจจัยทางเทคนิคที่เข้ามาทั้งหนุนแล้วก็ทั้งกดดันทองคำแต่จะเห็นได้ว่าทองคำก็ยังไม่ฉีกกรอบการเคลื่อนไหวเดิมๆนะคุณแพรวโดยรวมเนี่ยแนวรับสำคัญในโซนใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ก็ยังเหนียวนะคะกลับกันแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญก็เหนียวเหมือนกันค่ะถือได้ว่าเป็นกรอบการเคลื่อนไหวของราคาทองคำที่ทองคำเขาทรงตัวอยู่หลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะคะเพื่อรอปัจจัยใหม่ๆว่าเขาจะพุชให้ทองคำดีขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็มีทิศทางเชิงบวกที่สดใสหรือถ้าหลุดโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ก็เท่ากับว่าทองคำต้องมาตั้งต้นใหม่ค่ะสร้างฐานใหม่ค่ะคุณแพรวปัจจัยพื้นฐานโดยรวมเนี่ยที่หนุนทองคำในช่วงวันสองวันนี้มาจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ค่ะเพราะว่ามีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลายๆตัวของสหรัฐที่ออกมาดีออกมาแย่เกินคาดนะคะไม่ว่าจะเป็นดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ตัวดุลการค้าของสหรัฐก็ออกมาปรากฏว่าขาดดุลการค้าแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ยอดสั่งซื้อภาคโรงงานก็แย่เกินคาดเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทองคำเขาดีดขึ้นไปเมื่อวานนี้ทำไฮใหม่ในรอบสองเดือนค่ะเป็นไฮบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ เฉียด หนึ่งพันแปดร้อย มากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยทองก็ร่วงลงแรงมากค่ะหลายคนจะตกใจมากๆเพราะว่าร่วงจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยลงมาหา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีค่ะคุณแพรวหนึ่งเลยเป็นปัจจัยเรื่องของเทคนิคนะคะมีแรงขาย
อืม
take profit ลงมาสองเป็นแรงขายทางเทคนิคเรื่องของสัญญาณ bearish อาร์ เอส ไอ divergence นะคะมาอีกแล้วนะคะแล้วก็เชื่อถือได้พอสมควรแรงขายทางเทคนิคมาบวกรวมกับปัจจัยพื้นฐานที่จะเป็นถ้อยแถลงของคุณเจเน็ตเยเลนค่ะ
ค่ะ
รัฐมนตรีคลังสหรัฐที่เมื่อวานนี้ออกมาบอกว่าอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวสูงขึ้นบางส่วนนะเพื่อที่จะสกัดไม่ให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยร้อนแรงจนเกินไปนะคะพอคุณเยเลนพูดปุ๊บก็ทำให้ดอลลาร์แข็งค่าจนเป็นเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันทองให้ร่วงลงเกือบๆสามสิบเหรียญเมื่อวานนี้จากไฮลงมาหาโลค่ะคุณแพรว
อื มแล้วแบบนี้ในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้คุณเบนแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะสำหรับคนที่อยากจะลงทุนในทองคำ
เรียกได้ว่าการเล่นสั้นนะคะยังถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีค่ะคุณแพรวใช้กรอบนี้เลยนะคะดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณใกล้ๆ
ค่ะ อืม
หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะคะเอ่อก็เป็นจุดในการทยอยลดสถานะนะคะเพื่อลดความเสี่ยงกลับกันการย่อตัวลงมาของราคาเข้าใกล้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก จะถือว่าเป็นจุดซื้อที่ดีค่ะคุณแพรวกลับกันถ้าหากว่าลงทุนผิดทาง
ค่ะ
break out กรอบด้านใดด้านหนึ่งอย่างเช่นนะคะคนที่เปิดสถานะขายเอาไว้ในกรณีที่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันแปดร้อย ไปได้ก็ stop loss นะคะและขณะเดียวกันคนที่ซื้อเอาไว้แล้วในกรณีที่ทองคำเขาหลุด หนึ่งเจ็ดห้าหก เนี่ยก็ต้อง stop loss ขาซื้อเช่นเดียวกันค่ะใช้กรอบการลงทุนนี้ไปก่อนค่ะขึ้นขายลงซื้อจนกว่าจะมีการ break out กรอบด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญค่ะมีข่าวสำคัญรออยู่ในสัปดาห์นี้ทั้งของไทยแล้วก็ทั้งในของสหรัฐด้วยนะคะอย่างวันนี้เนี่ยจะเป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของไทยซึ่งอาจจะส่งผลต่อเรื่องของการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทค่ะแล้วมากระทบกับราคาทองคำในประเทศอีกทีหนึ่งแล้วก็วันศุกร์จะมีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญในตลาดแรงงานของสหรัฐทั้งอัตราการว่างงานการจ้างงานนอกภาคการเกษตรแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงานซึ่งตัวเลขเหล่านี้ค่ะก็อาจจะทำให้การเคลื่อนไหวของดอลลาร์บอนด์ยิลด์มีการเคลื่อนไหวผันผวนแล้วก็กระทบกับทองคำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ โอเคได้เลยค่ะคุณเบนวันนี้ขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำและข้อมูลนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คำแนะนำจากคุณเบญจมามาอินนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG ค่ะคุณผู้ชมเราก็ทราบที่มาที่ไปแล้วก็เหตุที่ทำให้ราคาทองคำผันผวนในรอบวันสองวันที่ผ่านมานะคะก็มีทั้งปัจจัยในเชิงพื้นฐานแล้วก็สัญญาณทางเทคนิคประกอบกันซึ่ง คำแนะนำจากคุณเบนก็ยังคงแนะนำเป็นกลยุทธ์คือ trading ในกรอบนะคะเล่นสั้นไปก่อนนะคะกรณีคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยแนวรับใหญ่ๆเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะก็ไล่ไปค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ส่วนแนวต้านก็ยังคงเป็นประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะคะไม่ใช่จุดนะคะหน่วยของทองคำซึ่งก็ยังคงมีประเด็นปัจจัยสำคัญในสัปดาห์นี้อยู่อีกหลายปัจจัยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นคำแนะนำในช่วงสั้นๆมีข้อมูล